สวัสดีค่ะ วันนี้พบแม่อุ๊ที่ดินนครนายกนะคะ วันนี้พามาดูที่ดินแปลงเล็ก วิวเขาสวยๆนะคะตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เป็นที่ดินที่อู้ยืนอยู่นี่ก็คือขนาดหนึ่งไร่นะคะ ก็จะเห็นเลยว่าติดกับถนนสาธารณะถึงสามด้านนะคะ ตอนนี้อู้ยืนอยู่หน้าแปลงนะคะ ด้านข้างด้านข้างก็ติดกับแปลงข้างเคียงแล้วก็เห็นภูเขาเลย แปลงนี้เป็นภูเขาล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะไปทางนี้ค่ะเนี่ยข้างหลังต้นไม้เนี่ยก็คือเป็นทิวเขาใหญ่หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแปลงนี้นะ อ่า ท่านที่อยากได้ที่ดินแปลงเล็กนะคะสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศหรือทำธุรกิจนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็มีรีสอร์ททิวเขานะคะ สวยมากๆเลยแม่อุ๊จะต้องมาพักนะคะ สนใจดูที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อแม่อุ๊ด่วนๆ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด ค่ะ เจ้าของฝากขายเพียงสองล้านสามแสนบาทนะคะ พร้อมค่าโอนภาษีทุกอย่างเลยนะคะ เจอแม่อุ๊ที่แปลงที่ดินแจ้งล่วงหน้าเลยค่ะ เป็นที่ดินแปลงเล็กนะคะ วิวเขานะ มาสร้างบ้านพักตากอากาศบ้านสวนวัยเกษียณหรือทำธุรกิจได้นะคะ นี่คือจะอยู่ด้านหลังของแปลงที่ดินนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นถนน ยกสาธารณะแล้วนะคะ รอเขามาทำคอนกรีตให้ค่ะ แล้วก็จะติดกับบ้านหลังนั้นนะคะ เป็นแปลงสี่เหลี่ยม นี่ก็มีต้นไม้ก็คือมีมะขามในที่ดินมีขนุนนะคะ อ่ะแล้วทีนี้ไฮไลท์ของแปลงนี้ที่อู้อยากจะนำเสนอก็คือภูเขาใหญ่ลูกนี้เลยค่ะ เนี่ย หน้าภูเขาตรงเนี้ยก็คืออยู่ด้านหน้าของแปลงที่ดินเราเลยนะ ตอนนี้ที่ยังมองไม่เห็นเนี่ยก็คือภูเขาเหมือนกัน ก็จะมีต้นต้นไม้ของเพื่อนบ้านบังอยู่เนี่ยค่ะ ภูเขาก็อยู่ด้านหลังนะ เนี่ยค่ะ หน้าแปลงที่ตะวันออกนะคะ หลังแปลงก็คือที่ตะวันตกนะคะ ด้านข้างก็คือเนี่ยติดกับถนนสาธารณะนะคะ ตรงนี้ก็มีต้นมะพร้าว อ่ะ แล้วก็ กระท้อนค่ะ มะขาม ในแปลงที่ดินนะคะ เนี่ยไม่ต้องถมนะ มาสร้างบ้านได้เลยบางครั้ง ราคานี้เราต้องถมอีกนะ นี่คือหนึ่งไร่โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ เจอแม่อูที่แปลงที่ดินเลยนะคะ